จะเล่าถึงว่า ตั้งแต่เริ่มที่มีการพัฒนา วัตถุขึ้นที่วัดนี้ ซึ่งมีบางคนที่ไม่เข้าใจเขาก็นึกว่า เรายังติดอยู่ในด้านวัตถุ ความจริงครั้งพระพุทธเจ้าครั้งพุทธกาล เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เดิมพระองค์ก็ไม่มีอะไร พอตรัสรู้ถึง พระเจ้าพิมพิสารก็จัดถวาย วิหารเวฬุวันป่าไม้ไผ่ให้ก่อน พระองค์ก็รับไว้ สร้างคันธกุฎีอะไรให้ทุกอย่าง ต่อไปก็อนาถบิณฑิกะ สร้างเจตวันมหาวิหารให้ พระนางวิสาขาก็ สร้าง มาตาอะไร วิหารให้ มีแต่สร้างให้ทุกแห่ง พระพุทธเจ้าก็รับไว้ เพราะพระก็มีมากขึ้น จะได้พักอยู่อาศัย ถ้าเหมือนที่นี่ก็เหมือนกันที่ทำขึ้นมา เราทำด้วยความจำเป็น อย่างการสร้างพระเจดีย์ก็สร้างตามนิมิต ที่เห็นทั้งตานอกตาใน ว่ามันจะต้องสร้างเพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อเก็บพระบรมสารีริกธาตุ ฝากไว้กับบ้านกับเมืองที่นี่ ถ้าสร้างสิ่งหนึ่งสิ่งใดเสร็จ สิ่งนั้นก็เป็นปูชนียวัตถุที่สักการะบูชา ตั้งแต่สร้างมาจนถึง เสร็จเรียบร้อยจนถึงบัดนี้ ไอ้ ที่ฟังเสียงของผู้ที่ว่าติดวัตถุก็จะมีอยู่สักคนสองคน ที่ได้ยิน นอกนั้นไม่เห็นใครว่า ถ้าตอนหลังก็คงมีความ เข้าใจ เมื่อไม่เข้าใจก็ไม่ว่าอะไรช่าง เราทำตามที่เห็นว่า สิ่งที่จะทำนั้นถูกต้อง ไม่ได้ทำสิ่งใดขึ้นด้วยกิเลสตัณหาที่อยากขึ้นมาแล้วก็ทำไม่ใช่ อย่างการสร้าง <coughs> โรงธรรมศาลาอีกหลังหนึ่ง ก็เห็นกันอยู่ ว่าหลังนี้มันเล็ก เวลามาทำบุญทำทานกัน ไม่พอที่จะนั่งที่ครับ พักกัน แต่เป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับวันนี้ เวลาวันสำคัญ ในงานต่างๆแล้วถึงแม้ฝนจะตกอยู่ทุกวันทุกวัน แต่วันมีงานแล้วก็ฝนก็หยุดให้ ทุกครั้งไม่เคยตก อันนี้ก็ตกเพียงผ่าปลายนิดๆหน่อยๆตอนเช้าๆเมื่อ17พอตอน ใกล้เวลา <coughs> จะมีพิธีก็ ฝนก็หยุดหมด พอเสร็จงานแล้วฝนก็ตกตามเดิม นี่ ที่กระทำ คือการติดหรือไม่ติดในวัตถุ เราผู้กระทำผู้ดำเนินงาน มันก็ต้องรู้อยู่กับตนเอง ว่าเราติดหรือไม่ ถ้าทำเสร็จแล้ว เราพอใจในรูปวัตถุนั้น ว่าสวยว่างาม นึกรักใคร่พอใจ นั่นใช่ติด หรือเวลานั่ง กรรมฐาน เวลาเข้านั่ง ก็จิตนึกแต่เรื่องนั้นคิดเรื่องนั้น หรือเห็นรูปนิมิตเกิดขึ้น แล้วก็นั่งดูรูปนิมิต สิ่งที่ทำนั้น จนเพลินเนี่ยนั่นมันติด ลักษณะนั้นเป็นลักษณะติด เป็นลักษณะของรูปราคะ หรือมีความรักความใคร่ความพอใจในรูป ในเมื่อจิตของเราคิดถึงว่า วัตถุที่ทำขึ้นนั้นเรียกว่าพระเจดีย์หรือพระสถูป สำหรับเป็นที่บรรจุ พระบรมธาตุพระสาวกธาตุ ไว้สักการะบูชา ขึ้นชื่อว่าพระบรมธาตุหรือพระสาวกธาตุ ไม่ใช่จะเอาไปตั้งไว้โดโดบนก้อนหิน แล้วให้กราบไหว้กันได้ จะต้องทำเครื่องปกปิด ให้วิจิตร งดงามตระการตาหน้าเลื่อมใส ถ้าเหมือนจะไป ทำไว้เป็นรูปหีบสี่เหลี่ยมเอาปูนปะปะหินอิฐกอกอ แล้วก็บอกว่านี่พระเจดีย์คงไม่มีใครกราบไหว้ เพราะไม่มีศิลปะอะไร ที่ชักชวน หรือจูงใจให้เลื่อมใส ครั้งพุทธกาลครั้งพระพุทธเจ้าก็ทำอย่างวิจิตรพิสดาร ก่อนเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วพระเจดีย์ต่างๆของเก่าๆที่มีมาเจดีย์ของ พวกกษัตริย์อะไรที่เขาทำไว้บรรจุกระดูกของพวกกษัตริย์ พระองค์ยังเคยไปพักที่ลานเจดีย์เหล่านั้น ไปพักไปนั่ง และเจริญสมณธรรม ทั้งหลายแห่ง ถ้าเมื่อพระสารีบุตร นิพพานพระองค์ก็ยังรับสั่งให้สร้างพระเจดีย์ขึ้นระหว่างทางสี่แยก กลางเมือง เพื่อให้คนไปมา ได้สักการะบูชา ที่ มีมาทั้งสิ้น ที่ทำอะไรไม่ทราบผิดแบบแผนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็มีผู้ถวายสร้าง วิหาร โลหะ ทำด้วยโลหะล้วนคงเป็นทองแดงหรืออะไร นี่ทองเหลืองเหล่านี้ พระองค์ก็ยังรับสั่งให้ พระโมคคัลลานเป็นผู้ควบคุมดูแล มันมีมาทั้งนั้น โลหะปราสาท และตอนหลังนี่ เมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้ว ทางลังกาได้กายรับ พระพุทธศาสนาเข้าไปเป็นศาสนาประจำชาติ ที่ประเทศลังกานั้น ก็ยังสร้าง โลหะปราสาทขึ้นหลังหนึ่งเหมือนกันโดยพระอรหันต์เป็นผู้ดูแล เขาสร้างถวายพระอรหันต์ เนื่องจากว่าพระเจ้าแผ่นดินของ กัจจานที่ว่า เนื่องจากพระเจ้าแผ่นดินของพวก ลังกา ถูก พวกทมิฬ มายกทัพมารบ พ่ายแพ้ แล้วก็กษัตริย์นั้น เมื่อนั้นทั้งพระราชวงศ์ ได้หลบหนีไปอยู่กับพระอรหันต์ที่ในป่า ตั้ง10 ปี พออยู่10 ปีเสร็จแล้ว ก็ได้อาศัยมีชีวิตอยู่พระอรหันต์ช่วยเหลือไว้ ตอนหลังพอเตรียมสะสม ทหาร พลเรือนเพียงพอแล้วยกกลับไปตีเอาเมืองกลับ ได้สำเร็จ พอมีความ ภูมิใจ ว่าได้พึ่งบารมีของพระอรหันต์ จึงสร้างโลหะปราสาทขึ้นถวาย ในประเทศลังกา พระอรหันต์ท่านก็รับไป แล้วก็พระเจ้าอโศกสร้างพระเจดีย์ตั้ง 84,000 แล้วก็สร้างพระวิหารไม่รู้จักเท่าไหร่ ถวายพระอรหันต์ที่ตอนหลังที่อยู่เมื่อพระพุทธเจ้านิพพานแล้ว230 กว่าปี มีที่มาทั้ง แต่ไม่ใช่ว่า มาบ้าอยู่กับการก่อสร้างโดยไม่ ประพฤติปฏิบัติสมณธรรม อย่างนั้นมันผิดแน่ ทีนี้ก็อีกอย่างหนึ่ง การที่ทำอะไรขึ้น สิ่งที่เป็นมงคลจริงแท้ สิ่งนั้น ย่อมมีความเจริญ มันแผ่กระจายไป จากปากถึงหู จากปากคนนี้ถึงหูคนโน้น ได้ยินก็อยากจะมา พบแล้วก็มีจิตใจเลื่อมใสศรัทธา ขึ้นอีกเพิ่มขึ้นอีก เพราะได้เห็นความวิจิตรความงดงาม ตามแบบ วัฒนธรรมของไทย อย่างวันนี้ ก็มีผู้ที่มาจากนครปฐมนน ลูกบวช ชี นุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลอยู่ ขึ้นไปไหว้แล้วเอามือลูบอก ขึ้นไปแล้วลงมาแล้ว ใจขึ้นไปบนพระเจดีย์ขึ้นไปอีกขึ้นไปลา แล้วจะเดินชมตามห้องต่างๆเอามือลูบอก พูดแล้วก็ตื้นตันใจที่เห็น บอกว่า ภูมิใจมากอิ่มใจมาก รู้สึกเลื่อมใสเหลือเกินศรัทธาเหลือเกิน ไม่เคยพบที่ไหน ท่านเขาอยู่ที่นครปฐมแท้ๆก็ได้ไปเห็นความเป็นไป ของพระเจดีย์นครปฐม อาจารย์เขาพูดขึ้นว่า ไม่น่าจะปล่อยให้สกปรกอย่างนั้น คนบุรี เม็ดตัวลิเปลือกถั่วลิสงกระดาษเช็ดปาก ก็ทิ้งอยู่ เลอะเทอะบนลานพระเจดีย์ คนก็หุงข้าวกินอยู่ข้างบนลานพระเจดีย์แล้วก็นอนตรงนั้น แล้วจะปัสสาวะตรงไหนก็ใน โรงครูข้างๆก็ลานพระเจดีย์นั่นเอง มันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ก็นั่นเขามุ่งเอาแต่ทรัพย์อย่างเดียว เพราะวันหนึ่งวันหนึ่งก็คนขึ้นไป กราบไหว้พระเจดีย์มาก ซื้อธูปเทียนดอกบัว ช่อละ5 บาท5 บาท นั่งเก็บแต่ผลประโยชน์จนลืมความสำคัญ นี่ ห้ามผิดกันเมื่อมาเห็นที่นี้ไม่มีความสกปรกเช่นนั้น นั้นจึงกวดขันว่า ให้รักษากันให้สะอาดหมดจดจริงๆเพราะว่า มันเป็นกฎธรรมดากฎธรรมชาติอันหนึ่งมา ทุกสิ่งทุกอย่างบ้านช่องของเราเรือนของเรา หรือวัดของเรา ถ้าปล่อยให้มันสกปรกเลอะเทอะ นี่มันเป็นภายนอก ถ้าภายนอกมันสกปรกแล้ว ข้างภายในคือจิตของเราก็ย่อมสกปรกเป็นธรรมดา มันสกปรกยิ่งกว่าของภายนอกนั้นเสียอีก ทั้งถ้าภายนอกมันสะอาดแล้ว จิตของเรามันก็สะอาดได้ เพราะการกระทำทุกอย่างที่จะให้สะอาดภายนอก มันเกิดจากจิตรู้จักว่าทำอย่างนี้สะอาด ทำอย่างนั้นไม่สะอาด จึงทำให้สะอาดขึ้นได้ นี่ ทั้งการที่เป็นกิจเป็นวัด ข้อพึงปฏิบัติข้อควรทำนั้น การทำนั้นการทำข้อวัดต่างๆนั้น ไม่ใช่เป็นข้อเสียหาย เป็นความดี เป็นบุญกุศลมาก การทำความสะอาด กวาดลานวัดกวาดลานโพกวาดลานพระเจดีย์ กวาดเสนาสนะเช็ดถูให้สะอาดหมดฝุ่นละอองธุลี นี่มันเป็นข้อวัดที่พระพุทธเจ้า ทรงบัญญัติทรงแนะนำทรงบอกอานิสงส์ไว้ให้ทั้งสิ้น มีบุญอย่างนั้นอย่างนั้น การกระทำของ ทุกๆคนที่กระทำ จงทำด้วยศรัทธาด้วยความเชื่อ ว่านี่เป็นบุญ ไม่ใช่ทำเพื่อผู้ใด ทำเพื่อบูชาต่อพระรัตนตรัย เมื่อเราทำบูชาต่อพระรัตนตรัย สิ่งนั้นก็เป็นบุญ บุญนั้นได้กับตัวเรา เมื่อเราเป็นผู้สร้างสมบุญได้กับตัวเรา เราก็แบ่งบุญให้ผู้อื่นได้การที่เราจะแบ่งบุญให้กับญาติพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตาทวด ที่สิ้นชีพไปแล้ว ก็เรานี่แหละแบ่งบุญจากที่เรากระทำนี่แหละ จากการทำทานการทำข้อวัดต่างๆจากการปฏิบัติธรรม สร้างบุญให้เกิดขึ้น นี่คนเราเมื่อมีจิตใจเพียบพร้อมอยู่ในบุญ อันการที่จะใฝ่หาความชั่ว อยากจะประพฤติชั่วในสิ่งที่ต่ำช้า มันก็ไม่คิดหรอกคิดแล้วมันก็เกิดความละอายขึ้นมาไม่กล้ากระทำการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ให้จนกลายเป็นนิสัย ปลูกลงไปปลูกฝังลงไปจนเป็นนิสัย คืออยู่ดูดายไม่ได้ เมื่อเรา เป็นผู้บวชอยู่ก็ทำเพื่อวัดทำเพื่อพระศาสนา เมื่อบางคนบางองค์มีความจำเป็น ที่ยังรักโลกอยู่อยากจะอยู่กับโลก บางอยากเป็นผู้ครองเรือนเป็นคฤหัสถ์ ก็นำไปใช้กับตนเองที่บ้านที่ช่องได้ทั้งสิ้น บ้านของเราถ้ารกรุงรังสกปรก ห้องน้ำห้องส้วม ในครัวในห้องนอนใต้ถุนบ้านลานบ้าน มันสกปรกเลอะเทอะแล้ว เราคิดดูเถอะ ว่าเราจะได้รับความติเตียนจากชาวบ้าน หรือจะได้รับคำสรรเสริญ มีแต่คนเขาติเตียน ไม่มีใครสรรเสริญได้หรอก คนเราทุกคนถึงจะเป็นคนชั่วคนอะไรก็ตาม ขึ้นชื่อว่าความดีเนี่ยมันรู้ดังนั่นแหละ คนชั่วมันก็สรรเสริญบ้านนี้แหมสะอาดจริงเราไม่มีบ้าง ถ้ามีบ้านอย่างนี้เราก็จะทำให้สะอาดบ้างเหมือนกันว่า แต่คนชั่วมันไม่มีบ้านอย่างนี้ดี ในการที่ว่า วันหนึ่งวันหนึ่งมีผู้มาชมมาดูที่เรียกว่ามาทัศนาจร บางคนก็มาด้วยความไม่ใช่มีเรื่องใสมาตามเพื่อนก็มี แต่เมื่อมาถึงแล้วเห็นแล้ว จิตใจก็เบิกบานสบาย กลายไปเกิดความเลื่อมใสขึ้น สิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่เราจะไปโฆษณาให้เขามาได้ เป็นไปด้วยธรรมะ ด้วยอย่างที่ พระพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ว่า ธรรมะนี้ มีกลิ่นหอม หอมตามลมเวลาลมพัดไปทางไหน ความหอมนี่ก็หอมไปทางนั้น และหอมกลางลมคือลมไม่พัดไปไหน มันอยู่กลางๆก็หอมอยู่ ทีนี้ที่สำคัญที่หอมทวนลมเลยสิ ไอ้ตามธรรมชาติของกลิ่นมันต้องไปตามลมตอนนั้น ไอ้หอมทวนลมมันไม่มี แต่ธรรมะนี่หอมทวนลมได้ ไม่ว่าทิศไหนไปได้ทั้งสิ้น ลมจะพัดไปทางใต้ แต่ความหอมของธรรมะนั้นสามารถวิ่งไปทางทิศเหนือทิศตะวันออกตกได้การที่คนก็มาสักการะบูชามาเยี่ยมมาเยียนมาดู ก็เพราะความหอมนั่นเอง ในความหอมที่เกิดขึ้นได้นี้เกิดจากอะไร ก็เกิดจากความประพฤติปฏิบัติ ของพระภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ที่ร่วมกันปฏิบัติธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ผลจึงเกิดขึ้นเช่นนี้ สถานที่ที่เราอยู่ที่เราอาศัยนี้ก็เป็นที่ที่เรียกว่า เป็นที่มีสิริมีมงคล อย่างโครงที่จะดัง <coughs> จากกาบที่เขียนไว้ ในแผ่นป้าย ความหมาย มีอยู่ครบถ้วนในนั้น เราจดจำท่องๆกันไว้ได้เลยเป็นประโยชน์ อันที่เขียนขึ้นด้วยความนึกคิดว่าจะเป็นไปเช่นนั้น หรือชักชวนให้คนกัน สักการะบูชาพระเจดีย์ เพื่อเป็นมิ่ง ศรีสิริมงคลอะไรแก่ตนเอ่ย เพื่อเป็นสิ่งสิริศรี มิ่งมงคลแก่ตนเอ่ยคำปลาย เขียนขึ้นด้วย ความนึกคิดตรึกตรองแล้วว่าอนาคต เมื่อใครมาพบใหม่ก็จะต้องเป็นไปเช่นนั้น นี่ก็กรองแล้วทุกอย่าง อันเรา ทุกคน ทุกผู้ทุกนาม ช่วยกันประคับประคองรักษา ความดีนี้ไว้ตลอดไปอย่าให้ได้มีความบกพร่องเกิดขึ้น อาจารย์ผู้เป็นประมุขเป็นประธาน ก็จะมีความภาคภูมิใจมีความปีติ มีความสุขใจสุข เมื่อใจเราเป็นสุขกายของเราก็เป็นสุขด้วย นี่เป็นธรรมดา และทุกๆคนก็มีความสุข ขึ้นชื่อว่าอติเรกลาภในปัจจัยสี่ทั้งหลาย ก็จะไม่ ลำบากยากแค้นอะไรเลย เป็น บุญญาฤทธิ์ ให้สำเร็จได้ทุกอย่างจบเพียงเท่านี้